ชุดนี้จะมีแบบจับคว้านขยายแคร้งเครื่องใช้กับสว่านมือนะครับ แล้วก็แบบจับปาดหัวลูกสูบ ที่ใช้กับเครื่องกลึงนะครับ แล้วก็ปาดฐานคอลีดมีโอโนโวแล้วก็แบบจับคว้านที่ปอกเสาใหญ่นะครับ ของลูกค้าจังหวัด พิษณุโลกอำเภอพรหมพิรามนะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ ในชุดจะมีชุดน็อตแล้วก็แบบนะครับ อันนี้ใช้กับเครื่องกลึงนะครับ แบบจับคว้านที่ปอกเสาใหญ่ จะมี Sonic ซี บี อาร์ Mio เค เอส อาร์ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็น แม็ก เค อาร์ เอ็น เอส อาร์ พวกนี้นะครับ พวก เสาใหญ่นะครับ แล้วก็ชุดน็อตนะครับ แล้วก็แบบจับปาดหัวลูกสูบที่ใช้กับเครื่องกลึงนะครับ อันนี้จะจับปาดคอลีดฐานคอลีดของ Mio Novo ได้ด้วยนะครับ ใช้กับเครื่องกลึงนะครับ นี่แบบจับคว้านขยาย แคร้ง ใช้กับสว่านมือนะครับ ไม่ใช่กับสว่านมือในชุดจะมี แบบแล้วก็แบบบังคับ ตั้งศูนย์ใบมีดนะครับของเว็บ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กับ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ที่ใช้สองตัวนี้เพราะว่าสองรุ่นนี้เขาจะใช้กันเยอะนะครับ แล้วก็ มีด ขวานแข็ง ก็ชุดน็อตนะครับ แล้วก็บูทรองนะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ ครับใช้กับสว่านมือได้เลยนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR Racing Tool ตามนี้นะครับ ส่วนเครื่องมือพิเศษแบบจับฝาสูบทำวาล์วแกนปาดบาวาล์วมีดปาดบาวาล์ว ดูดข้อเหวี่ยงเข้าแข้งเครื่อง เครื่องมือพิเศษต่างๆ ใช้ซ่อมรถยนต์รถจักรยานยนต์ แล้วก็เครื่องยนต์ทางการเกษตร สอบถามมาได้เลยนะครับ ทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างยินดีให้บริการครับ